สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ตาเธอทุกท่านด้วยรายการนะครับผมวันนี้เราจัดมาฝาก 6 คู่เช่นเคยนะครับผมสำหรับผลงานเมื่อวานที่วางไว้ให้นะครับผมก็ถือว่าในผมยกเย้าจากคนไปนะผมเข้ามา 3 หลุดไป 3 นั่นเองนะครับผมวันนี้จัดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมส่วนในของเราเมื่อวานก็ได้ยินไปนะผมสำหรับฟุตบอลสดนะครับผมก็ยินดีด้วยรายการนะครับผมวันนี้จัดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้นะครับผมขยับไปดูสำหรับทางด้านของคาซัคสถานกันหน่อยรายการนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางของเวลนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้นะผมก็ถือว่าเตะเร็วหน่อยในผม3 ทุ่มตามเวลาของบ้านเราในผมสำหรับทั้งคู่เนี่ยในผมเจอมาในเกมที่ผ่านมาในเกมล่าสุดนะผมเจอมา1เกมในผมเป็นนั่งเวลโนที่เอาชนะไปได้ถึง3-1นะครับผมก็ถือว่าตามผลงานที่ดีนะส่วนนั่งคาซัคสถานเนี่ยนะผมมองว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่า drop ลงไปพอสมควรเหมือนกันนอกจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนำชนะเพียงแค่3เกมแล้วก็แพ้ไป2นะครับผมยังมองว่าเกมรับช่วงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าในเกมผมยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะส่วนทางของเวลเนี่ยนะผลงานจาก5เกมที่ผ่านมาหลุดแพ้ในเกมล่าสุดให้ทางของเบลเยียมเพียงเท่านั้นเองนะครับผมมองว่าวันนี้สำหรับทางของเวลด้วยกับสภาพความพร้อมของทีมนะผมวันนี้บอกเลยว่ายืนได้อะไรก็วันนี้ต้องการ3แต้มมากเพื่อจะไปอยู่ในหัวตารางของกลุ่มนั้นเองเนี่ยครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้ให้มองเวลได้นะส่วนคู่2นะผมจอร์เจียนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางของตุรกีนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกมบอกเลยว่าแพ้ทางกันมากเนี่ยเจอกันมาจาก2เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของตุรกีที่ทำผลงานได้ดีกว่านะผมไม่ว่าจะเกมออกไปเยือนหรือว่าในบ้านตีในเกมล่าสุดเป็นสนามกลางนะครับผมในฟุตบอลยูโรในผมเอาชนะได้ถึง3-1เลยสำหรับทางด้านของตุรกีเนาะส่วนทางจอร์เจียเนี่ยผลงานจาก3เกม4เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าดีเลยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงเหมือนกันส่วนตุรกีเนี่ยก็เหมือนกันนะผลงานก็ถือว่าดีเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังมองว่ากระแสเนี่ยมันก็ถือว่าให้ไหลไปทางด้านของตุรกีอยู่ในกระปอปาตากบไม่เองนะผมว่าวันนี้ตุรกีไม่น่าจะแพ้นะผมในครั้งนี้อย่างน้อย1ประตูต้องยืนพื้นได้สำหรับตุรกีนะส่วนคู่3เนี่ยผมริกทูเนียกันหน่อยรายการนะวันนี้เจอกับทางด้านของมอนต้านี่ก็สำหรับเกมคู่นี้เนี่ยอยากจะให้มองเป็นทางด้านของมอนต้าพระรองเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากผลงานที่ผ่านมาในปี 2017 และก็ปี 2025 เนี่ยนี่ก็ผมเสมอกันมาทั้ง2เกมเลยเนี่ยผมและก็ฟอร์มทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีนะครับผมยังมองว่าวันนี้ด้วยกับผลงานถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วมองว่ามอนต้ายังก็น่าจะดีกว่านะครับผมสำหรับคู่ที่3วันนี้ให้เป็นพระรองอย่างทางด้านของมอนต้าได้นะส่วนคู่4เนี่ยผมบัลแกเรียในเกานี้เจอกับทางด้านของสเปนนะครับผมและก็กระแสตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกเหมือนกันเนี่ยผมเมื่อเช้าเนี่ยแบกขึ้นมาอยู่ที่ 2.5 อะไรก็ตอนนี้หยับลงไปปอปาตะกลมเนี่ยผมน่าจะหลอกหรือเปล่าในก็ผมคอยติดตามดูด้วยกันนะส่วนผลงานในเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ปี 2002 เป็นทางด้านของสเปนที่เบียดเอาชนะไปได้1-0นะครับผมอะไรก็ฟอร์มช่วงนี้บัลแกเรียเนี่ยยังมีนะผมสภาพความพร้อม ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมอย่างเช่นเกมรับเนี่ยจาก4เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสียประตูทุกเกมเลยนะครับผมยังมองว่าเกมรับไม่ค่อยจะดีนะฮะส่วนสเปนเนี่ยนะผมมันก็ถือว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะผลงานเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองก็ถือว่านะครับผมอยู่แบบว่าอันดับที่1หรืออันดับที่2นะของฟุตบอลโลกเลยนะครับผมมองว่าวันนี้สเปนไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับผมวันนี้ให้มองสเปนได้สำหรับคู่ที่4เนาะส่วนคู่ที่5เนเธอร์แลนด์กันหน่อยเนี่ยวันนี้เจอกับทางด้านของโปแลนด์นะครับผมสำหรับเกมทั้งคู่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านะครับผมเป็นเกมแพ้ทางกันมากนะครับผมไม่ว่าจะออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าในเกมล่าสุดเป็นยูโรนะครับผมฟุตบอลยูโรนะครับวันนั้นก็เอาชนะไปได้2-1เนาะส่วนเนเธอร์แลนด์ในบ้านของตัวเองเนี่ยนะผมไม่ต้องพูดถึงเลยในการทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะจาก5เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนะผมสำหรับเกมในบ้านของตัวเองเนาะส่วนด้านของโปแลนด์เนี่ยนะผมยังมีปัญหานะผมเกมรับอยู่ในการแรกก็สภาพความพร้อมของทีมในค่ำคืนนี้นะผมก็ถือว่าไม่พร้อมเนี่ยน่าจะเยอะอยู่แรกก็วันนี้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องการ3แต้มมากเพื่อจะขยับไปอยู่อันดับที่1ของหัวตารางในกลุ่ม G นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแรงจูงใจวันนี้เนเธอร์แลนด์ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมอย่างน้อยวันนี้1ประตูต้องยืนพื้นได้ลุ้นวันที่2ที่จะได้หูไปข้างหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับคู่ที่5วันนี้มองเนเธอร์แลนด์ได้นะส่วนคู่ที่6คู่ท้ายวันนี้เนี่ยสำหรับทางด้านของสโลวาเกียนะครับผมวันนี้เจอกับทางด้านของเยอรมนีนะครับผมสำหรับเกมนี้อยากจะให้มองสำหรับทางด้านของเยอรมนีเลยนะผลงานเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีมากนะผมอย่างเช่นเกมรับในเกมล่าสุดเป็นทางด้านของยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยเป็นทางด้านของเยอรมันนะผมที่เอาชนะได้ถึง3-0บอกเลยว่าขาดขาดเลยนะส่วนทางด้านของสโลวาเกียเนี่ยนะผมก็ถือว่าผลงาน2เกมที่ผ่านมาเป็นเกมกระชับนี่แหละนะผมยังไม่เคยเอาชนะใครมาเลยเจออิสราเอลก็แพ้อิสราเอลมาเจออังกฤษก็แพ้อังกฤษมาผมยังมองว่าในกระบบขนาดไปเจออย่างทีมน้อยๆแล้วผมยังเบียดมาไม่ได้เลยนะฮะและก็ภาษาอะไรที่ผมจะไปเจอทั้งของเยอรมนีวันนี้บอกเลยว่าเยอรมนีบอกเลยว่าสภาพความพร้อมเนี่ยบอกเลยว่าเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับผมวันนี้เสียเปรียบไปหน่อยเสียเปรียบเพียงแค่เล่นนอกบ้านอะไรก็สภาพความพร้อมวันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องนะครับสำหรับ